จัดการหัวหน้าคณะ มีคุณแอนนะครับ เป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนนะครับซ้อมอยู่ที่ภูเก็ตไฟท์คลับแล้วครับ
ยังไม่เคยชกกันมาก่อนครับอายุห่างกัน8ปีครับส่วนสูงไทยนี่175ครับ OTOP น้ำเงิน179ครับ OTOP ในวัย16ปีสูง175ก็ถือว่าสรีระรูปร่างโครงสร้างดีมากครับ เป็นนักชกรายที่3นะครับในช่วงที่2นี่เลยนะครับ ที่ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย Anny Muay Thai เกียรติกำธร
นั่นแหละครับ ก็เรียกว่า Anny Muay Thai หรือว่าเกียรติกำธรครับ หัวหน้าคณะนี่เป็นคนใต้เป็นชาวใต้นะครับนครศรีธรรมราชแต่ว่านักมวยนี่มีทั้งจากทางภาคอีสานนะครับแล้วก็จากทางภาคใต้เมื่อสักครู่ก็ชัยบาดาลลพบุรีครับ แล้วก็ก้องไกลนี่จากพิษณุโลกนะครับเหนือกลางอีสานใต้มีหมดเลยครับ
ครับ ก็เรียกว่าแหมทุกภาคครับมารวมกันอยู่ที่นี่ครับ สุดท้ายท้ายสุดครับ ภาษาเดียวกันครับก็คือภาษามวยนี่แหละครับ เอนนี่นี่ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ของ ชุดชั้นในนะฮะ เฮียปิงครับ ให้การสนับสนุนครับ ก็เลยเป็นที่มาของ Anny Muay Thai
ก็เรียกว่าเกียรติกำธรนะครับ เกียรติกำธรนี่ก็ แม่มีแต่เรียกว่ามหาเศรษฐีทั้งนั้นเลยนะให้การสนับสนุนค่ายนี้นะเกียรติกำธรก็ชอการช่างนั่นแหละ
ครับ
มาดูนะครับ บัวเขียวภูเก็ตไฟท์คลับหรือว่าจาริวนะครับ
ใครช่างตั้งชื่อให้แกครับบัวเขียวฮะ
ก็ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะครับน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตานี่ต้องบอกว่าต่อยอยู่ในมวยไทยซุปเปอร์แชมป์นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็มวยฮาร์ดคอร์ทางช่อง 8 อยู่บ่อยๆนะครับ
ครับ
ผลงานที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่ายังไม่แพ้ใครแหละ แต่ว่าวันนี้ครับมาขึ้นเวทีที่ Rajadamnern ต้องต่อยในรูปแบบของ 5 ยกเต็มเลยครับ
ครับ ประสบการณ์ก็ได้ทั้ง3ยก5ยกแล้วครับบัวเขียวครับ วันนี้มาเจอกับ OTOP อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับก็ถือว่าเป็นอำเภอใหญ่ครับของจังหวัดอุบลครับ
ไม่แยกออกไปเป็นจังหวัดแล้วนะ
ใกล้ละใกล้ละ ใกล้ละ
<laughs> แยกไปเยอะแล้ว
ถ้าเกิดจะแยกไปอีกทีนึงโอ้โหตั้งแต่ยโสธรอำนาจเจริญนะครับแล้วจะไปเดชอุดมอีก เคยใหญ่ที่สุดนะอุบลนะ โดนหั่นไปเรื่อยเลยครับ
เอาละครับนี่ต้องบอกว่ารุ่นล่าสุดก่อนหน้านั้นเขาดังกันไปหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นโลโบไม่ว่าจะเป็นขาใจบ้า แล้วก็ รุ่นพี่ก่อนหน้านี้ก็โนริสันนะครับนี่ผลงานของภูเก็ตไฟท์คลับเขา
ครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งค่ายมวยครับที่ทำมวยต่างชาติได้เก่งมากครับ นี่คือความท้าทายใหม่ๆของคนทำมวยนะครับ คือสร้างนักมวยไทยขึ้นมาเป็นนักมวยไทยที่เก่งนี่ก็มีโดยทั่วไปนะครับแต่ว่าถ้าเกิดนำชาวต่างชาติมาพังงาดเป็นแชมป์หรือว่าสร้างมาเป็นมวยดัง ความยากมันมีมากกว่าแน่นอนครับแต่ว่าทำได้นี่ต้องชื่นชมเลยครับ
เอาละครับเดี๋ยวดูนะครับ ท่านผู้ชมดูดีๆนะครับผลงานของบัวเขียวครับ ผลงานของภูเก็ตไฟครับ เอาละครับหมดยกพักแป๊บเดียวครับเดี๋ยวมา เสิร์ฟความมันกันอย่างต่อเนื่องเลยครับทั้งภูธรแล้วก็นครบาลนะครับแล้วก็ Rajadamnern ลุกใหม่ อดใจรอสักครู่เดียวนะครับอย่างที่เราเห็นกำลังบิ้วกันใหม่กำลัง renovate กันใหม่จะได้เริ่มใช้งานเร็วๆนี้แหละครับ
ครับ FC ของ Go Sport ก็พรุ่งนี้ครับ ศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองที่ Rajadamnern ครับยังอยู่ Rajadamnern อีก1วันครับ ผ่านทางแพลตฟอร์ม Go Sport Go Social ก็ตั้งแต่คู่1ฮะถึงคู่8เลยครับพรุ่งนี้ก็รอติดตามกันได้ตั้งแต่6 โมงเย็นเป็นต้นไป
เสิร์ฟความมันให้กับท่านผู้ชมได้ติดตามทุกวันแล้วครับ วันเริ่มกันตั้งแต่วันพุธวันพฤหัสวันศุกร์ที่รังสิตนะครับแล้วก็วันเสาร์ที่สสละชีพ วันอาทิตย์ก็กลับมาที่ Rajadamnern นะครับอมรินทร์ซุปเปอร์ไฟท์ครับมวยไทยเกียรติเพชรเอาละครับตอนนี้บนเวที ยกที่2ครับ OTOP กับทางด้านของบัวเขียวครับ135 ปอนด์นะครับ เนี่ยครับมวยเวทใหญ่ไว้รับชาวต่างชาติแบบนี้ครับเอาละครับหมัดขวามา OTOP รุ่นน้องร่วมค่ายของก้องไกร Anny Muay Thai แหละครับ
บัวเขียวก็ยังนิ่งๆอยู่นะครับ ก็พยายามจะยิ้มนะครับบัวเขียว นี่นักชกอารมณ์ดีครับ มีความสุขที่ได้มาฝึกฝนมวยไทยแล้วก็ได้ชกมวยไทยครับ แล้วก็มีความสุขที่ได้อยู่ประเทศไทยครับบัวเขียว
นั่นแหละครับ
จะสุขยิ่งกว่าครับถ้าเกิดวันนี้เป็นผู้ชนะ
<laughs> แต่ว่าผลงานที่ผ่านมาของบัวเขียวนะครับในรูปแบบของ3ยกเขายังไม่แพ้ใครนะครับชนะยอดแสนชัยชนะขุนศึกเล็กวีนัมมวยไทยนะครับ แล้วก็ล่าสุดชนะน็อกศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเดนนะครับอดีตดาวดังช่อง7สีด้วยครับ
โอ้โหไม่ธรรมดาครับชนะศักดิ์ชัยน้อยเนี่ยครับ ขยับเข้าไปครับ OTOP หมัดขวาครับ ง้างมาไกลเหลือเกินครับ ไม่ได้น้ำหนักเท่าไหร่ครับ เตะขวาก็ยกไซส์บางครับเนี่ยครับรู้จักเก็บอาวุธเป็นด้วยครับ เรียนรู้แล้วก็พัฒนาไปไกลมากครับชาวต่างชาติทุกวันนี้ครับ
นั่นแหละครับ เอาแล้วครับศอกขวามา OTOP ระยะประชิดนะครับอย่ากระพริบตาครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานั่นแหละครับเพชรแท้สอนบทเรียนนะครับพญาครุฑไปแล้วนะครับตั้งศอกโชะเดียวเลยครับ
ครับ สถานการณ์นี่ค่อนข้างจะมินเมจะเป็นผู้แพ้นะครับเพชรแท้คู่เมื่อสักครู่ครับ แต่ว่าก็สามารถที่จะพลิกเกมได้ครับ ของมันโดนกันได้ครับหมัดขวาครับไม่โดนอีกครับ บัวเขียวก็ยังนิ่งอยู่ครับ
หลบหมัดโชว์เสียเลยครับทางด้านของบัวเขียวครับเอาแล้วครับหมัดขวามา OTOP บัวเขียวครับต่อยในเกมรับแล้วครับบัวเขียวจากอเมริกานะครับแต่ว่าบัวเขียวจาก ยโสธรใช่ไหม
ครับ
คู่หลัง
จะชกเป็นคู่เอกของรายการนะครับ หมัดขวาครับบัวเขียวก็ยังไม่เร่งเกมครับบัวเขียวครับ OTOP ครับเตะขาครับเตะขาแล้วมองหน้าครับ อายุห่างกัน8 ปีนะครับแต่บนเวทีไม่มีหวั่นเกรงครับหมัดขวาครับโอ้บล็อกคางไว้ด้วยครับบัวเขียวครับ พักก่อนฮะ
ครับมาเมืองไทยเมื่อ3 ปีที่ผ่านมาครับ มาเมืองไทยที่เมื่อ3 ปีที่ผ่านมาครับแล้วก็มาจากรัฐ OIO เลยครับคนที่ดูแลคนที่ทำก็เล็กแสงมรกตนะครับ เนี่ยครับไปอยู่ที่ภูเก็ตไฟท์คลับ
แล้วได้เมียยังครับ
<laughs>
ได้ยังพี่
ยังไม่ได้เช็คเดี๋ยวเช็คก่อน
อ๋อผมว่าน่าจะมีได้บ้างไม่ได้บ้างครับ <laughs> เอาละครับคุณผู้ชมครับ2 ยกผ่านไปครับรองคู่เอกครับในช่วงที่2ครับศึกมวยไทยพลังใหม่บวกโกสปอร์ตครับช่วงแรกถ่ายทอดสดทาง JKN นะครับ ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาครับกดหมายเลข18
ก็ช่วงที่2นะครับออกสตาร์ทกันมาตั้งแต่2 ทุ่มแล้วนะครับ2 ทุ่มเศษๆนะครับ2 ทุ่มครึ่งครับ2 ทุ่ม 20 นาที
ทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่งขออภัยครับขออภัยครับ
วัน นี้เข้าเร็วหน่อย
จับ เอาละครับตามต่อครับบนเวทียกที่3ครับ เอาละครับสัญญาณอันตรายเนี่ยครับศอกขวามาอีกแล้วโอ้โห แม่ OTOP
ครับ
แกจะลอกเลียนแบบก๊อปปี้เพชรแท้หรือเปล่าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับ
โอ้แต่ว่าจะว่าไปแล้วนี่ศีรษะของบัวเขียวก็น่าสับศอกมากเลยนะครับ
<laughs>
แล้วกดแขนเอาไว้ครับ OTOP ครับ โอ้ดูไล่ขาไล่แขนไว้ด้วย
นะครับน่าสนใจครับบรรยากาศตลาดหลักทรัพย์ ในสนามตอนนี้ยืนหมดแล้วครับศอกขวาไม่โดนครับ OTOP เหงือมาจากเดชอุดมนู่นแหละครับ ถึงตัวครับวงในเอาแล้วครับบัวเขียวครับเริ่มปล่อยของแล้วครับ
มีศอกซ้ายครับศอกซ้ายหน้าครับ ศอกขวาของ OTOP แม่แกเหงือมาไกลจริงโอ้ยยัดเข่าขวาครับขวาไปครับแล้วยกซ้ายบังด้วยครับดูฮะคุณผู้ชมครับ คือถ้าเกิดไม่ดูหน้านี่ก็แหมเหมือนคนไทยออกอาวุธเลยครับบัวเขียวครับตีขวาตีซ้ายสับศอก สับแม่จะสับคืนครับแต่ว่า OTOP ตั้งแขนไม่ได้
นั่นแหละครับ อย่าชะล่าใจอย่าประมาทนะครับ ต้องบอกว่าบัวเขียวนะครับอาวุธมวยไทยมีทุกอย่างนะครับลูกแก้ลูกกันครับดูนะครับ เอาละครับ OTOP เดินเข้าไปครับแข้งซ้ายหน้าน้ำเกี่ยวได้ครับบัวเขียวเอาละครับคว้าได้ตี ช้าไม่ได้นะครับแต่งตัวนานไม่ได้กลางเวทีกรรมการจะปล่อยเลยครับตีได้กรรมการจะปล่อยบิดเอาละครับ อย่างนี้เชื่อว่าน่าจะได้ดูของดีเลยครับ
ครับทีมงานสั่งให้ OTOP เดินเร็วขึ้นครับ เนี่ยครับสู้ที่วงในครับ สู้ที่วงในครับแผนใครแผนมันล่ะครับ รู้เขารู้เราครับ เข่าขวาของบัวเขียวแต่บัวเขียวไม่กลัวเข่าเลยครับดูฮะเข่าขวามายัดซ้ายคืน ขวางเอาขวาครับ เตะซ้ายครับซ้ายหน้าเจอเกี่ยวอัดเกี่ยวไม่ได้ด้วย
นั่นแหละครับ เกือบจะเสียทรงเหมือนกันครับทางด้านของ OTOP เดินต่อครับเอาแล้วครับเข่าขวา เสียบเข้าไปครับดูนะครับบัวเขียวเด้งตีด้วยเข่าขวา ดูวิธีการจับดูวิธีการออกอาวุธ ดูวิธีการแทงเข่าอุ้ย OTOP ครับแม่เสียเหลี่ยมลูกกำนันไปเลยครับ
เนี่ยครับ มีเหลี่ยมตัวด้วยครับบัวเขียวครับจิ้มซ้ายจะสับศอกขวาแม่ศอกเจ้ากรรมนี่ไม่โดนสักทีครับเอาโดนเข่าซ้ายมาเข่าซ้ายครับบัวเขียวครับ เข่าขวาโต้จาก OTOP ครับ ยังไงครับเด็กอุบล ยังไงครับเด็กอุบลตีเข่าขวาครับเอาละครับคล้องดีจับดีครับ จับดีตีเข่าขวาครับเอานวดไปนวดไปคีบได้คีบได้โอ้โดนเขี่ยโอ้ยทำให้บัวทางด้านของ OTOP เสียจังหวะไป
มา ว่ากันใหม่กลางเวทีครับเอาละครับหมดยกชมโฆษณาสวยๆครับอีกครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาตาม ทางด้านของ OTOP แล้วครับเป็นฝ่ายเปิดเกมครับเนี่ยครับพยายามจะเดินคว้าแล้วครับเดินคว้าเดินคล้องแล้วครับแต่ว่าบัวเขียวเนี่ยครับลูกแก้ลูกกันแกเรียนรู้มาเป็นอย่างดีนะครับ และดูนะครับ จังหวะกระชากจังหวะกระตุกดันออกไปครับทีบเอาไว้ครับไม่ถอยด้วยครับ ดูนะครับ ไม่หนีด้วยครับทางด้านของบัวเขียวครับ เข้าซ้ายจึกเข้าให้ครับโอ้โห สุดยอดจริงๆเอาแล้วครับจับในได้แล้วครับทางด้านของ OTOP เดี๋ยวดูนะครับดูจังหวะกระตุกของบัวเขียวครับ
ชุดนี้ยัดขวาสวยครับ OTOP ครับ ทีมงานสั่งลุยเลยนะครับเตะขาไปก่อน บัวเขียวหมัดซ้าย ในโอ้ยเกือบถอดหัวครับ ขยับเข้าไปครับ OTOP ครับบัวเขียวรอจังหวะสองครับบัวเขียวต้องพยายามให้บัวเขียวปากเขียวให้เร็วที่สุดนะครับ
เอาละครับ ใช้แขนขวาล็อกได้แล้วครับพยายามจะกดลงมาเข้าซ้ายยัดเข้าไปครับ เสียงเฮเริ่มมาครับทางด้านของ OTOP เอาละครับแข้งซ้ายนำเข้าไปดันเข้าเชือกครับมา บัวเขียวพยายามจะพลิกออกมาอยู่ทางด้านนอกแล้วครับโอ้โห สุดติ่งกระดิ่งแมวอีกแล้วนะครับคู่รองของคืนนี้แล้วครับแม่เนี่ยครับจังหวะ OTOP แกไปเกี่ยวได้แล้วก็ได้จังหวะขาดขาดเกินเกินแล้วครับ
เกี่ยวแล้วไม่ล้มนะครับทำให้ตัวเองเสียทรงไป บัวเขียวครับ เนี่ยครับ จะจับไม่เสียเปรียบเลยนะครับดูฮะดูชาวต่างชาติเขาจับครับ เอาละครับ ถือว่าพัฒนาได้เยอะครับ อีกมุมหนึ่งก็น่าชื่นใจนะครับที่ชาวต่างชาติเขาเก่งขึ้นมาโอ้แทงซ้ายโดนหมัดขวาครับ อ้าวขยับเข้าไปครับ OTOP เตะซ้ายครับอ้าวเตะต่อครับ OTOP ของดีเมืองอุบลครับ OTOP เตะขวาครับขวาอีกทีหนึ่งเอาเตะเข้าไปเตะได้เตะไปบัวเขียวเตะคืนสิครับ
นั่นแหละครับ ถึงอาวุธถึงใจแล้วครับ เข่าซ้ายยัดเข้าไป ให้มันได้แบบนี้ครับ ให้มันได้แบบนี้ครับเสียงเฮเริ่มมาอาวุธก็เริ่มมีบิดเอาทางด้านของบัวเขียว ตีลังกาไปเลยครับ
โอ้ เกลียวหนึ่งรอบครับเต็มวงพอดีครับเอาต่อยครับ เตะขวาครับเอาเตะต่อครับOTOP OTOP OTOP เตะไม่เตะเอาเตะขวาเตะให้รู้จัก เตะอีกไหมเดินเตะสิครับ ซ้ายคืนครับนี่ครับพอไม่เดินเตะบัวเขียวก็เตะคืนขวางเอานวมปิดหน้ายัดขวามาครับOTOPเอาละครับเริ่มดีขึ้นมาครับเริ่มดีขึ้นมา
เอาละครับยกระดับความเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับช่วงท้ายๆปลายยก แข้งขวาโอ้ยบัวเขียวครับโดนบ้างเหมือนกัน โอ้โหช็อตนี้ครับ ไปชมโฆษณาเดี๋ยวดูต่อครับยกสุดท้าย3นาทีสุดท้ายครับเอาละครับสารวัตรแกะเห็นรอยยิ้มของสารวัตรแกะบ้างแล้วครับ
ครับก็เริ่มมีความสุขมากยิ่งขึ้นแหละครับเพราะว่ายกที่แล้วนี่ถือว่าทำดีขึ้นมา ตามต่อนะครับอย่าเพิ่งสรุปอย่างที่พี่แจ๊ดบอกครับไปสรุปอีกทีตอนกรรมการชูมือเลยครับ
เอาละครับยกสุดท้าย3นาทีสุดท้ายครับยังมีเวลาให้กับทั้งคู่นะครับ ยังมีเวลาให้กับทั้งคู่เอาละครับถึงตัวแล้วครับทางด้านของบัวเขียวครับ ก็ต้องบอกว่าวงในครับ วงในมีให้เห็นทุกอย่างแล้วครับมีจังหวะเด้งตีมีเหลี่ยมมีกระชากมีกระตุกนะครับ
แยกมาครับกรรมการธงชัยกิจดำรงวินิตกุล บัวเขียวโอ้หมัดขวาแทงเข่าซ้ายครับ บัวเขียวต้องขยันขึ้นมาหน่อยครับ อ้าวแล้วเจอเทอีก ถีบซ้ายครับ บัวเขียวเดินครับ บัวเขียวเดินเข้าหาครับOTOPถีบเอาไว้
โอ้โห รัดล่างรวบเอาไว้เลยครับOTOPครับ แต่ว่าเนี่ยครับมั่นใจได้แต่ยังชะล่าใจไม่ได้นะครับตั้งการสูงๆมาบัวเขียวหมัดขวามา เอาละครับที่ผ่านมาเรายังไม่เห็นหมัดของบัวเขียวเท่าไหร่นะครับ
ต้องมาแล้วนะครับมีอะไรต้องงัดแล้วครับบัวเขียวครับ ขยับเข้าไปครับจิ้มจิ้ม จิ้มแหมไม่ต่อยครับ กอดครับ กรรมการแยกครับตีกันไม่ได้ครับอ้าวแยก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 
มากลางเวทีครับ เอาละครับOTOPได้ต่อยในเกมรับบ้างครับตั้งไว้ครับบัวเขียวหมัดซ้ายหน้ากระแทกไว้ก่อนอุ้ยศอกขวาเนี่ยครับ แม่อย่างที่เรียนไปครับว่ายังชะล่าใจยังประมาทไม่ได้นะครับ
ของมันโดนกันได้ครับบัวเขียวครับไปต่อครับบัวเขียวเอ้ยบัวเขียวโดนแข้งขวาของOTOPครับต่อยลำตัวศอกศอกอยู่ไหนบัวเขียวศอกศอกหมัดขวา
บัวเขียวครับ
บัวเขียวแม่บัวเขียวก็แบบบางทีก็จำตำราไม่ค่อยได้ครับ
<laughs>
รู้เลยครับเงื้อครับ คิดนานไปหน่อยครับจะออกอะไรดี
เดี๋ยวดูเกมรับนะครับของทางด้านOTOPวงในรัดล่างเอาไว้นะครับOTOPนั้นที่ผ่านมาก็เรียกว่าเรียนตำราเดินมาอย่างเดียวเหมือนกันนะครับแต่ว่าตอนนี้หันมาต่อในเกมรับครับกับเวลาที่เหลืออยู่1นาที
ไปครับบัวเขียวครับ ไปต่อครับบัวเขียวครับยังมีเวลาครับเตะซ้ายครับ บัวเขียวไป เตะขวาคืนครับ OTOP จับตีเข่าขวาครับบัวเขียวครับ ใช้เวลาเดินทางจากอเมริกามาประเทศไทยก็วัดนานแล้วนะครับบนเวทีอีกนิดเดียวเดินต่อเอาเตะหลุดโดนแข้งขวาของ OTOP หมัดขวา OTOP เข้ามารวบ
โอ้โห ต้องบอกว่าเจียนอยู่เจียนไปเลยครับ เอาละครับน่าจะเป็นเฮือกสุดท้ายโค้งสุดท้ายครับทีมงานพี่เลี้ยงของบัวเขียวเอาศอกซ้ายครับขวาไว้ได้ทางด้านของ OTOP ผู้โดยสารนี่ค่อยๆหายใจโล่งหน่อยครับ
เนี่ยครับแม้ว่าจะอายุเยอะนะครับแต่บางทีประสบการณ์เห็นเลยครับว่าบัวเขียวบางทีเขาเหมือนแบบจะนึกไม่ออกว่าจะออกอะไรดีครับ แทงขวาไว้ครับ OTOP ครับ คืออ้าวจิ้มซ้ายครับแม่เสียดายเป็นหมัดหน้าครับเลยไม่มีน้ำหนักเท่าไหร่ครับ หมดยกที่5ยกสุดท้ายครับ แม่ปรบมือให้กับบัวเขียวหน่อยฮะ OTOP ด้วยครับ
ก็เรียกว่าสุดๆอีกหนึ่งคู่เลยครับคู่รองของมวยไทยพลังใหม่ในรอบที่2นะครับ ผ่านทางแพลตฟอร์มของโกสปอร์ตแล้วครับ ให้คะแนนด้านล่าง3ท่านนะครับบนเวทีนั้นธงชัยกิจดำรงวินิตกุลนะครับให้คะแนนด้านล่างชนินเทพสุพรรณปรีชาสาวิกันและก็ชัยยุทธขำนเรศครับ รวมคะแนนแล้วก็หันไปชูมือครับทางด้านของ OTOP นะครับ OTOP Anny Muay Thai นักชกวัย16 ปีจากเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี